ครับสวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับปืนกลที่ดีที่สุดในการทำสงครามกันนะครับ ก่อนจัดอันดับกัน ผมต้องขออธิบายก่อนว่า ปืนกลเบา และปืนกลหนัก การจัดหมวดหมู่ที่ช่องเราทำจะอ้างอิงข้อมูลจากต่างประเทศเป็นหลักเพื่อความเป็นสากล และมีแหล่งอ้างอิงเพื่อความเป็นกลางนะครับ ครับ ยังไงก็ขอรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ อันดับที่ 5 IWI Negev NG7 จากทางอิสราเอล หากจะกล่าวถึงอาวุธจากทางอิสราเอลแล้ว ปืนจากประเทศนี้นั้นขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ทนสภาพอากาศ และมีความอเนกประสงค์เป็นอย่างมาก แถมบริษัทที่ออกแบบก็เป็นบริษัทชั้นนำของทางอิสราเอลอย่าง Israel Weapon Industry หรือ IWI ทนทายาทแน่นอน เจ้าเนเกฟ NG7 นี้มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราช 2012 มันได้เข้ารับการประจำการในกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหลายหน่วย โดยส่วนใหญ่จะประจำการเจ้า NG7 กับหน่วยทหารราบ หน่วยทหารช่าง และหน่วยรบพิเศษ มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่มีน้ำหนักปืนเปล่าแค่เพียง 7.8 ถึง 7.95 กิโลกรัม ซึ่งจัดว่าเบามากๆ ในหมวดหมู่ปืนกล สามารถปรับแรงดันแก๊สได้ตามสถานการณ์ได้ถึง 3 ระดับ ทนทาน มีความแม่นยำที่ดี มันจึงได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศทั่วโลก อักษร NG ด้านหน้าชื่อนั้น มันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า Next Generation โดยเจ้า NG7 นี้มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนที่สูงถึง 600 ถึง 700 นัดต่อนาที ในการปรับแรงดันแก๊สระดับที่ 1 ซึ่งจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยทีเดียว เจ้าเนเกฟ NG7 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาจากเจ้า NG5 ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตร NATO ปืนกลเบาที่ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1997 อันดับที่ 4 Vector SS77 จากทางแอฟริกาใต้ ประเทศแอฟริกาใต้ นับเป็นประเทศใต้สุดแห่งทวีปแอฟริกา หากจะกล่าวถึงประเทศนี้ ขอบอกเลยว่าประเทศนี้นั้นมีความเจริญเป็นอย่างมากอีกหนึ่งประเทศ ประเทศแอฟริกาใต้นี่แหละครับ ที่พัฒนาเจ้าไมกอ MGL เครื่องยิงระเบิดโม่ ที่ดังไกลข้ามทวีปไปจนถึงหูยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานั่นเอง เจ้าเวกเตอร์ SS77 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่ออกแบบและผลิตโดย Daniel Land System แห่งแอฟริกาใต้ โดยมันจะมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO อัตราการลั่นกระสุน 600 ถึง 900 นัดต่อนาที โดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ประเทศแอฟริกาใต้ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในข้อพิพาทระหว่างประเทศ เกี่ยวกับการแบ่งแยกสีผิว และสงครามชายแดนแอฟริกาใต้ในแองโกลา เป็นผลให้ในช่วงเวลานั้น ประเทศแอฟริกาใต้ได้ตกอยู่ในช่วงการคว่ำบาตรเศรษฐกิจและอาวุธระหว่างประเทศ ด้วยความจำเป็นในการพัฒนาศักยภาพของกองทัพให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทางแอฟริกาใต้จึงจำเป็นต้องออกแบบและผลิตอาวุธของตนเอง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพให้สูงขึ้น และก็นี่แหละครับที่ทำให้เจ้า SS-77 มันได้รับการพัฒนาขึ้นมา เพื่อนำมันมาประจำการแทนเจ้า FN Max ปืนกลจากทางเบลเยียม โดยผู้ที่ออกแบบมันขึ้นมานั้นก็คือริชาร์ดโจเซฟ สมิธ และลัสโซ โซเลกีซึ่งชื่อ SS77 นั้น อักษร SS ในชื่อ มันเป็นตัวย่อมาจากชื่อเต็มว่า Smith and Solecki และตัวเลข 77 ด้านหลังชื่อนั้น มันก็คือปีที่ได้รับการออกแบบขึ้นมา นั่นก็คือปีคริสตศักราช 1977 นั่นเอง อันดับที่ 3 MG3 จากทางเยอรมนี ประเทศนี้เราทราบชื่อเสียงกันดีอยู่แล้วในเรื่องการพัฒนาอาวุธว่าเป็นอย่างไร เจ้า MG3 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์อีกหนึ่งกระบอกที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO โดยในการออกแบบนั้น ทางทีมผู้ออกแบบได้ใช้แบบพิมพ์เขียวของเจ้า MG42 อันเลื่องชื่อที่มีฉายาว่าเลื่อยฮิตเลอร์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มาใช้เป็นแปลนในการพัฒนา เจ้า MG3 มันได้รับการพัฒนาขึ้นมาในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 มันได้ถูกประจำการในกองกำลังป้องกันสหพันธ์บูนเดสเวร์ที่มีการจัดตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อการป้องกันประเทศ ซึ่งยังคงมีการใช้งานกันจนถึงทุกวันนี้ ในฐานะอาวุธสนับสนุนทางการทหาร และปืนกลติดตั้งยานเกราะ และด้วยประสิทธิภาพที่ดีของมัน น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์รับได้ อัตราการลั่นกระสุนก็รัวจัดๆถึง 1,000 ถึง 1,200 นัดต่อนาที มันจึงทำให้ในปัจจุบันมีการพบเห็นการประจำการเจ้า MG3 มากกว่า 30 ประเทศทั่วโลก อันดับที่ 2 M240 หรือ FN Max จากทางเบลเยียม M240 มันเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการในกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันก็คือเจ้า FN Max นั่นเอง มันเป็นตระกูลปืนกลอเนกประสงค์ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตร NATO ใช้สายกระสุนในการป้อนกระสุน และมันยังมีอัตราการลั่นกระสุนที่รัวถึง 650 ถึง 950 นัดต่อนาที อยู่ที่ตำแหน่งการปรับแรงดันแก๊สเจ้า M240 มันได้ถูกใช้งานโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายโดยทหารราบ หน่วยลาดตระเวน และยังพบเห็นเจ้า M240 ติดตั้งบนยานพาหนะภาคพื้นดิน เรือยนต์ และเครื่องบินต่างๆมากมายอีกด้วยถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักที่มาก หากเปรียบเทียบกับปืนกลอเนกประสงค์จากค่ายอื่นบางค่าย แต่มันก็ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมันเป็นปืนกลที่มีประสิทธิภาพที่ดี มีความน่าเชื่อถือที่สูง ถือไว้ยังไงก็อุ่นใจ ต่อให้ทางสหรัฐอเมริกามีนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพในการรบโดยการนำเจ้า M249 ที่เป็นปืนกลเบามาเป็นปืนประจำหมู่แต่เมื่อยามจำเป็น เหล่าทหารก็เลือกเจ้า M240 กันมากกว่าอยู่ดี และหากจะกล่าวถึงเจ้า FN Max ที่ทางสหรัฐอเมริกานำไปประจำการเป็นเจ้า M240 นั้น มันได้ถูกพบเห็นการใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกแบบกล่าวกันไม่หมดเลยทีเดียว อันดับที่ 1 PKM จากทางโซเวียต จะเป็นปืนกลอื่นไปไม่ได้ ต้องเป็นเจ้า PKM แน่นอนครับ จะเป็นอย่างไรหากผู้ที่ออกแบบเจ้า AK-47 สุดยอดปืนไรเฟิลจู่โจมในตำนานแห่งโซเวียต ที่ไม่ว่าใครก็ทราบกันดีในด้านประสิทธิภาพของมัน ได้ออกแบบปืนกลอเนกประสงค์ขึ้นมา แน่นอนครับ แค่เรื่องความน่าเชื่อถือที่มีให้กับผู้ออกแบบก็มากพอแล้ว เจ้า PKM มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 x 54 มิลลิเมตร R กระสุนปืนกลและปืนสไนเปอร์ไรเฟิลจากทางโซเวียต มันเป็นปืนกลที่มีความแม่นยำที่ดี น้ำหนักเบาหากเทียบกับประเภทปืนกลด้วยกัน และเจ้า PKM นั้นมันยังมีอัตราการลั่นกระสุนถึง 650 นัดต่อนาที บวกกับมันทั้งอึด ถึก ทน ตามสไตล์โซเวียต ยิงได้แบบทุกสภาพอากาศ บุกน้ำ ลุยไฟ มันพร้อมจะอยู่เคียงข้างทหารที่ถือมัน มันจึงไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ที่จะมีการพบเจอมันในการทำสงครามทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะประเทศไหนๆในฝ่ายซ้าย แม้แต่ในเหล่าผู้ก่อความไม่สงบก็พบเห็นการใช้งานมันได้เช่นกัน มันจึงนับเป็นหนึ่งในปืนกลอเนกประสงค์ที่พบเจอมากที่สุดในโลกในการทำสงครามอีกหนึ่งกระบอก และมันยังเป็นปืนกลอเนกประสงค์ signature แห่งโซเวียตอีกด้วยนะครับ อันดับที่ 0 MG42 จากทางนาซีเยอรมัน มากันที่อันดับพิเศษของเรา ซึ่งผมขอนำเสนอเป็นพิเศษ มันเป็นปืนกลสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่แค่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ยินเสียงก็ถึงกับอกสั่นขวัญเสีย มันเป็นเหมือนฝันร้ายเลยก็ว่าได้ มันก็คือเจ้า MG42 ปืนกลอเนกประสงค์ที่รวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียว ยิงรัวจัดๆแบบไม่เว้นวรรค ยิงแบบไม่พักจนลำกล้องแตก ลำกล้องแตกก็ดึงลำกล้องเก่าออกและใส่ลำกล้องใหม่แล้วยิงต่อ เสียงพิฆาตดังเลื่อยยนต์จนมันได้สมญานามว่าเลื่อยฮิตเลอร์ เจ้า MG42 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์สัญชาตินาซีเยอรมันที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.92 x 57 มิลลิเมตรเมาเซอร์ กระสุนพลังทำลายล้างสูงตั้งแต่ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 เจ้า MG42 มันเป็นปืนกลที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อประจำการใช้งานทั่วไปในกองทัพนาซีเยอรมัน ซึ่งจะพบเห็นการใช้งานอย่างกว้างขวางในกองกำลังเวียมัชและหน่วยวัฟเฟน SS ในช่วงครึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเจ้า MG42 นี้มันจัดเป็นตัวชูโรงเลยก็ว่าได้ เจ้า MG42 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่มีระบบระบายความร้อนเป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ฟีดกระสุนจากสายกระสุน แถมมันยังเป็นปืนกลที่มีออปชั่น Quick Change Barrel มาให้ด้วย ทำให้มันสามารถเปลี่ยนลำกล้องได้อย่างรวดเร็ว มันจึงมีผลมากในการยิงกดหัวข้าศึก เจ้า MG42 มันเป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่มีน้ำหนักเพียง 11.57 กิโลกรัม มันมีน้ำหนักที่พอสมควร หากเทียบกับประเภทปืนกลด้วยกัน ตัวขาซ้ายของเจ้า MG42 มันจะใช้ขาซ้ายตัวเดียวกับเจ้า MG34 ซึ่งตัวขาซ้ายสามารถติดตั้งได้ทั้งด้านหน้าและบริเวณกึ่งกลางของตัวปืนขึ้นอยู่กับปฏิบัติการในการใช้งานนะครับ ซึ่งจัดว่ามันเป็นตัวชูโรงในการทำสงครามเลยก็ว่าได้ ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ